สวัสดีแฟนลิเวอร์พูลทุกคนด้วยนะครับ พบกับข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 19 ตุลาคม โดยข่าวแรกนะครับเป็นข่าวที่แกรี่เนวิลได้เปิดเผยชื่อของ 3 สโมสรที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ควรจะชิ่งลิเวอร์พูลย้ายไปลงเล่น แกรี่เนวิลกูรูฟุตบอลชื่อดัง และตำนานแบ็คขวาผ่านตลอดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาชี้ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้น ถึงเวลาที่จะต้องลองย้ายออกไปหาประสบการณ์ใหม่ในลีกยุโรปได้แล้ว โดยเขามองว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและเปแอสเชนั้น ดูจะเหมาะสมที่สุดจากรายงานของเมโทรสื่อชื่อดังของอังกฤษ โดยหลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้ในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกทุบวัตฟอร์ดไปแบบเละเทะ5-0 ทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นก็กลายเป็นไวรัลขึ้นมาโดยทันที โดยสัญญาของเจ้าตัวนั้นเหลืออยู่กับลิเวอร์พูลอีกเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น แต่ด้วยวัย 29 ปีในตอนนี้ทำให้การเจรจาเรื่องของค่าเหนื่อยของเขากับลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างล่าช้า สบช่องให้กับปีศาจแดงอย่างแกรี่เนวิลได้ออกมายุให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นตัดสินใจย้ายออกจากทีมไปเลย โดยทางด้านของแกรี่เนวิลได้กล่าวว่า ผมมองว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่น่าจะอยู่กับลิเวอร์พูลไปจนเลิกเล่นฟุตบอลหรอกนะ แต่นี่เป็นมุมมองส่วนตัวของผม และผมคิดว่าถ้าหากเขาจะย้ายออกไปจริงๆ มันก็จะส่งผลกระทบต่อพรีเมียร์ลีกอยู่เหมือนกัน คุณลองดูนักฟุตบอลอย่างเดวิดเบคแฮม คริสเตียโนโรนัลโด หรือคริยันเอ็มบัปเป้ดูสิ นักเตะพวกนี้อยู่ในทีมที่ดีแล้ว แต่ก็อยากจะย้ายทีมเพื่อที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆดูบ้าง มันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของเงินหรอก ผมว่าเรอัลมาดริดเองก็เหมาะสมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์มากเลยนะ และถ้าเขาย้ายไปจริงๆ เรอัลมาดริดก็จะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง แต่ก็ยังมีทีมอย่างบาร์เซโลนาและเปแอสเชด้วยที่เหมาะสมกับเขา แต่ก็นั่นแหละความคิดของผมอาจจะผิดก็ได้ ทั้งนี้สำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้น เจ้าตัวลงเล่นให้กับหงส์แดงในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 10 นัดในทุกรายการ และเจ้าตัวยิงไปได้แล้ว 10 ประตู นับว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้เลยทีเดียว หงส์ว่าไง เรอัลมาดริดพร้อมยื่นเงิน พ่วงอาซาหวังดึงตัวซาลาห์เสริมแกร่ง สื่อสเปนได้เปิดเผยว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั้น เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอเป็นเงิน บวกกับเอเดงอาซาให้กับลิเวอร์พูลเพื่อที่จะหวังเซ็นสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพื่อดึงตัวมาเสริมแกร่งในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้า สำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ หลังเจ้าตัวทำไปแล้วถึง 10 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จากการลงสนาม 10 นัดในทุกรายการ พร้อมยังครองตำแหน่งดาวซัลโวร่วมของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในขณะนี้ ด้วยการซัดไป 7 ประตูจาก 8 นัดในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของเจ้าตัวในตอนนี้แข้งทีมชาติอียิปต์เหลือสัญญากับหงส์แดงถึงแค่ปี 2023 เท่านั้นทว่าตัวเขาก็ยังไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดเพื่อที่จะขยายระยะเวลาของสัญญาออกไปได้ โดยสาเหตุหลักที่สื่อพากันคาดการณ์ว่าเป็นปัญหาในการต่อสัญญาก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยของเขา และด้วยความไม่ชัดเจนในเรื่องของสัญญาดังกล่าวทำให้มีข่าวลือว่าหลายทีมดังของยุโรปทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงและราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั้นก็กำลังจับตาสถานการณ์ของซาลาห์อยู่อย่างใกล้ชิด โดยล่าสุดฟิชาเจสสื่อชื่อดังของประเทศสเปนได้รายงานว่าฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรเรอัลมาดริดนั้นเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอเป็นเงินราว100ล้านยูโร บวกกับตัวของเอเดนอาซาร์แนวรุกทีมชาติเบลเยียมและอดีตนักเตะของเชลซีเพื่อส่งให้กับลิเวอร์พูลหวังที่จะปิดดีลดึงตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์มาเสริมแกร่งในตลาดหน้าร้อน 2022 นี้ เจอเก้นคล็อปเลี่ยงยกซาลาห์ทาบเมสซี่หลังเจ้าตัวโชว์สกิลยิงสุดเทพใส่วัตฟอร์ด เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลทีมรองจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปฏิเสธที่จะยกเอาโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าตัวเก่งของทีมมาเทียบกับลีโอเนลเมสซี่แข้งต่างดาวของเปแอสเช หลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการยิงประตูสุดสวยในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกถล่มวัตฟอร์ด5-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นของลิเวอร์พูล โมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าทีมชาติอียิปต์นั้นโชว์สเต็ปในการลากหลบกองหลังทีมเจ้าบ้านถึง3คนก่อนที่จะเข้าไปยิงเสียบเสาให้กับหงส์แดงออกนำ4-0ในช่วงต้นของครึ่งหลังซึ่งประตูนี้ทำให้ตัวเขาถูกยกย่องว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในปัจจุบันและเหนือกว่าทั้งลีโอเนลเมสซี่คิริยันเอ็มบัปเป้และคริสเตียโนโรนัลโดอีกด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อถูกยกขึ้นมาเปรียบเทียบกับดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์6สมัยเจอเก้นคล็อปก็เลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องนี้โดยตัวเขาได้กล่าวว่า เขาดูเหมือนโมมากกว่านะเขาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม3ประตูจากฟีร์มิโน่นั้นก็ดีงามมากๆและมันเป็นประตูที่100ของซาดิโอมาเน่ด้วยทุกๆอย่างในวันนี้มันยอดเยี่ยมมากๆแต่พวกเราก็มองข้ามฟอร์มการเล่นของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปไม่ได้ พูดกันตามตรงว่ามันเป็นฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นและนั่นเป็นเรื่องที่ดีและเป็นสิ่งที่สำคัญกับพวกเราประตูที่เขาทำได้นั้นมันเป็นอะไรที่พิเศษสุดๆจริงๆแต่ถ้าคุณลองย้อนกลับไปดูอีกนิด มันมีประตูที่เขายิงใส่วัตฟอร์ดในบ้านที่คล้ายๆลูกนี้อยู่แล้วเหมือนกัน เห็นได้ชัดเลยว่าเขาเป็นผู้เล่นที่สามารถจะทำอะไรแบบนี้ได้มันดีมากๆสำหรับพวกเรา เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ สุดจัดจริงๆ ฟอสเตอร์ยอมรับมองแทบไม่ทันจังหวะโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงวัตฟอร์ด เบนฟอสเตอร์นายประตูของวัตฟอร์ด ยอมรับว่าตนเองแทบจะมองไม่เห็น ในจังหวะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกของลิเวอร์พูลโชว์สเต็ปลากบอลหนีบรรดาแนวรับ ก่อนที่จะยิงประตูเข้าไปแบบสุดสวยเมื่อวันเสาร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์กำลังฟอร์มฮอตอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดก็แหวกกองหลังของทีมแตนอาละวาดวัตฟอร์ด 3-4 ราย ก่อนที่จะจบสกอร์สุดเด็ดขาดในนัดที่ถล่มไป 5-0 ที่วิคาเรตโรด โดยฟอสเตอร์ผู้รักษาประตูของวัตฟอร์ดกล่าวว่า เท้าของเขาไวโคตรๆนักเตะกลัวที่จะแหย่ขาเข้าไป หรือพยายามที่จะสกัดเพราะมันอาจจะเป็นจุดโทษ คุณไล่ตามเขาได้กระตุกเขาได้ แต่พอเข้าไปในกรอบเขตโทษมันก็จบ มันเป็นฝันร้ายชัดๆ ผมแทบจะมองไม่เห็นเลยนะ ผมจำได้ว่ามีนักเตะ 3-4 รายล้อมตัวเขา เขาเลี้ยงผ่าน 2 3 4 คน แล้วก็ใช้ร่างกายของคู่แข่ง 1-2 คนบังทิศทางบอลของผม จากนั้นก็ซัดเข้ามุมไปมันเยี่ยมจริงๆ เอาจริงๆผมเห็นด้วยอย่างเต็มที่เลยนะ มีหลายครั้งที่เขาได้บอล แล้วในฐานะของผู้รักษาประตูคุณย่อมรู้สึกเป็นกังวล เขาทำได้ทุกอย่าง ตัดเข้าในไปด้านนอก มุดเข้ามา การเคลื่อนที่ของเขามันสุดยอดมาก ในฐานะผู้รักษาประตู คุณคิดนะว่าพระเจ้าช่วยอย่าให้เขาได้ยิง ยกตัวอย่างโรนัลโด้ถ้าหากเขาอยู่ในระยะยิง เขาสามารถจะยิงบอลขึ้นหรือลง ไปซ้ายไปขวาได้หมดเลย การได้เห็นอะไรแบบนี้จะๆได้เห็นเต็มๆตาในเกมกับลิเวอร์พูลด้วยตัวเอง ผมก็คงต้องเห็นด้วยกับการประเมินของคล็อปที่ว่า เขาคือหนึ่งในสุดยอดนักเตะของโลกในเวลานี้แล้วล่ะ เบนฟอสเตอร์ผู้รักษาประตูของวัตฟอร์ดให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลล่ะครับคิดยังไงกับประตูสุดสวยของโมฮัมเหม็ดซาลาห์อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ